คุณเคยสงสัยไหมว่าชีวิตที่คุณกำลังใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ลองจินตนาการดูสิว่าทั้งชีวิตของคุณตั้งแต่เกิดจนโต ถูกเฝ้ามอง ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นรายการเรียลิตี้โชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่คุณเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน แบบนี้มันน่าขนลุกใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องมาด้วยชีวิตของพระเอกที่มีชื่อว่า Truman ชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตในเมืองซีแฮเวนเมืองที่แสนจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างที่นี่เป๊ะมาก เขามีงานที่มั่นคง มีภรรยาที่รักและเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้าง ซึ่งถ้าหากดูผิวเผินแล้วเนี่ยชีวิตของทรูแมนโคตรจะเรียบง่ายและเป็นสุขดีเกิน แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นทีละเล็กละน้อยรอบตัวพระเอกค่ะ เพราะมีสิ่งของที่ไม่น่าจะตกลงมาจากฟ้าก็ร่วงลงมาตรงหน้าเขา นอกจากนี้ก็มีผู้คนที่เดินผ่านไปมาในชีวิตประจำวันกลับปรากฏตัวซ้ำๆในที่ที่ต่างออกไป และเหตุการณ์บางอย่างก็ชวนให้เขารู้สึกเหมือนเคยเจอมาแล้ว สิ่งแปลกๆเนี้ยก่อตัวเป็นความสงสัยในใจของ Truman ว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่นั้นมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอยู่หรือเปล่า Truman Show เป็นหนังที่คุณจะได้ลุ้นไปกับการเดินทางของพระเอก ในการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโลกใบนี้ จุดเด่นของหนังเรื่องนี้อยู่ที่การตั้งคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นจริง และเสรีภาพของการใช้ชีวิต ถ้าคุณดูแล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมมาแชร์และคอมเมนต์ให้ฟังกันนะคะ